ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรอเราอยู่ สีดำธรรมดานะคะ ลูกชิ้นเนื้อเจ้านี้อร่อยบอกเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ วันนี้อยู่กับหญิงและโนอานะคะ เรากำลังจะไปตลาดกันทุกคน ตอนนี้ฝรั่งเศสเข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วทุกคนแล้วมีความแบบหนาวครึ้มมาก เราก็เลยมีความคิดว่าเราอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อหม้อไฟกินกันค่ะ วันนี้เราก็จะไปตลาดกัน ไปดูตลาดเอเชียกัน แต่หลงทาง คือด้วยความเคยชินขับรถมากองแฟร์ตลอดไง ก็เลยต้องแบบมากองแฟร์ไหนๆก็มากองแฟร์แล้วก็เลยแวะมาซื้อถั่วงอกเพราะที่นี่ถั่วงอกถูกทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมีโนอามาช่วยถือของแม่ก็เลยสบายเลย เดี๋ยวเราจะไปตลาดไหนกันต่อคะ
Paris store.
ไป Paris store กันต่อ เดี๋ยวเราไป Paris store เดี๋ยวโนอาจะไปช่วยแม่ถือของอีกนะคะ ถือเป็นโอกาสดีนะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่คลิปก่อนเราพามาซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียที่ฝรั่งเศสแล้วตอนนี้เราก็เหมือนกับเราได้มาอัปเดตของว่ามีอะไรอีกไหมคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรอเราอยู่ ซื้อเนื้อก่อนทุกคน อันนี้มีหางวัวแล้วก็มีเนื้อนะคะ แล้วหมูสามชั้นสวยไงก็ต้องเอาไปด้วยไง เออนะ โอ้ยเขามีโปรโมชั่นด้วยขาไก่บนนะคะสามยูโรยี่สิบเอาไหม ลูกชิ้นเนื้อขาดไม่ได้ถุงนี้อร่อย ลูกชิ้นเนื้อเจ้านี้อร่อยบอกเลย อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวเราจะใช้เส้นสด อันนี้เอาไปสักสองห่อพอ นี่ค่ะ นี่แม่สามีบอกว่าเส้นยี่ห้อนี้อร่อยมากทุกคน เส้นอันนี้ทำราดหน้าอร่อยมากนะคะ เอามาหั่นเองแต่ว่าเป็นเส้นใหญ่ที่ดีต่อการทำราดหน้า โอ้ยยาคูก็มีนะไม่ได้กินนานละ แต่อยู่นี่เขาขายแพงเหมือนกันนะสี่ยูโรสิบห้า จะบอกว่าครั้งก่อนลองซื้อมาม่าเผ็ดแบบว่าคูณสองไปกินทุกคน <laughs> น้ำตาไหล คราวนี้เราจะเอาแบบเผ็ดธรรมดาสีดำธรรมดานะคะ หวังว่าคงจะไม่เป็นไร ไปต้องเอาไปลองค่ะ ไปเอาไปลองกัน มะม่วงเขียวบ้านเรานะคะ ทุกคนโลละ อันนี้เป็นโซนของตกแต่งบ้านของทำพิธีต่างๆนะคะ กระปุกออมสินทุกอย่างอยู่นู่นก็มี อันนี้เป็นโซนที่เขาทำขึ้นมาใหม่ทุกคน จริงๆหญิงอยากจะหาสายสิญจน์ให้คุณย่าเอาไว้ผูกแขนให้หลานอะแต่ไม่มีเลยที่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบว่าที่ไหนในฝรั่งเศสมีสายสิญจน์ผูกแขนขายนะคะ รบกวนคอมเมนต์มาบอกหญิงทีค่ะ ขอบคุณค่ะ จ่ายเงินออกมาแล้วทุกคน นี่ที่ดีคือนี่ มีปฏิทินแจกค่ะ เพราะว่าเดือนธันวานะคะ แล้วเขาก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเขาก็จะแจกปฏิทินสำหรับลูกค้าของ Paris store ค่ะ ถือว่าฟรีของดีชอบ ใกล้ความจริงแล้วทุกคนตอนนี้เราออกมาจากที่ Paris store แล้วนะคะ แต่ว่าเราน่าจะไปจบที่ร้านลุง เพราะว่าหอมผักชีไม่มี แล้วก็เดี๋ยวไปดูเผื่อมีขนมอะไรซื้อไปฝากเอเดนซื้อไปฝากเด็ก ๆนะคะ ก็ต้องไปจบที่ร้านลุงเหมือนเดิมมาแหละ อืมเดินไปข้างหน้าอยู่ข้างๆกันก็ถึงเลยแล้วเอาของไปไว้แล้วเพราะว่าหนักมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากได้เหรอคะ อ่ะเอาเลยลูก มีมะม่วงเปรี้ยวบ้านเราเหมือนกัน แต่ว่าราคาเบากว่านิดนึง อืมน่ากิน หอมเพิ่งมาเพิ่งลงจากเครื่องมาทุกคน อยากได้ผงก๋วยเตี๋ยว ของเพิ่งมาลง โอ้ยดูเราเพิ่งเห็นออกมามีต้นคริสต์มาสเล็กๆน่ารักมากทุกคน ดีใจได้หอมผักชีเห็นไหมมาร้านลุงไม่ผิดหวัง เพราะว่าครั้งแรกที่เราไป Paris store ไม่มีค่ะ หมดคราวนี้คุณนาเพิ่งบอกว่าเพิ่งลงจากเครื่องมาเห็นไหมมาร้านนี้โชคดีตลอดเลยค่ะทุกคน เราได้ของทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราครบแล้ว ตอนนี้เหลือก็เหลือแต่ไปไปทำไปปรุงไปตุ๋นหางบัวนะคะ แล้วก็จะได้กินซุปร้อนๆในฤดูหนาวแบบนี้ค่ะ ทำอะไรก็คือคือเห็นไหม อีกนิดนึงจะจะจะเอาโทรศัพท์ไปต้มแล้วนี่ หน้าตาดี ดีใจได้พาเพื่อนๆมาดูมาเที่ยวมาดูซุปเปอร์มาร์เก็ตเอเชียที่นี่อีกนะคะ แล้วถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวหญิงจะชวนเพื่อนๆมาอีกนะคะ คลิปนี้หญิงไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย